น้ำแดง น้ำเขียว ฮาเล่ นี่คันนี้เลยครับ คันนี้ก็จอดขายนะครับคันนี้ฮะผมก็จอดขายนะฮะ MRS คันสีส้มคันนี้ฮะ ตอนนี้เดี๋ยวปรับราคาลงดีกว่าคันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮะ790,000นะครับ 9,000 บาทฮะ คันนี้นะครับคันนี้รถเก่ารถคุณปู่นะฮะสะสมนะฮะคันนี้ก็ขายนะ ขายแล้วเพราะว่าอะไรว่าไม่มีเวลาดูแลฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากเอาไปดูแลต่อคันนี้ก็ขายอยู่ที่ 70,000นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เท่าไหร่ก็ทักทายมานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนนะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนครับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูรถฟอร์ดนะเพิ่งได้มาเมื่อวานนะฮะเมื่อวานผมก็ไประยองมานะฮะ ไประยองมาไปเอารถฟอร์ดกระบะฟอร์ดตอนเดียวนะฮะ คันนี้ผมจะบอกเลยว่ารถหลักหมื่นฮะแล้วมือเดียวป้ายแดงด้วยฮะมาก็โอเคครับดีครับช่วงล่างแน่นเครื่องค่อนข้างจะโอเคนะฮะแต่มันจะอืดๆนิดนึงแต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งฮะที่สะดุดไปนะครับ มันขับไปปั๊บนะฮะมันขับไปปั๊บโอ้โหทุกคนครับผมตกใจไปเลยแล้วผมมาคนเดียวด้วยนะพอดี น้องๆทีมงานเขาก็กลับมาก่อนแล้วผมไปคนเดียวนะครับกลับมาคนเดียวก่อนจะถึงพัทยาฮะ ผมก็จอดนะฮะได้จอดแล้วก็เกียร์เข้าไม่ได้นะผมก็เลย พยายามเข้ามาเกียร์2เกียร์3นะฮะพอดีมาถึงที่อู่ถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาบอกว่าสายมันหย่อนฮะสายคลัตช์มันหย่อนฮะใครที่เป็นชาวนาชาวสวนชาวไร่นะฮะและที่สำคัญฮะคนที่รับซื้อของเก่านะฮะผมบอกแล้วรถคันนี้นะฮะตอบโจทย์ได้ว่าราคาหลักหมื่นฮะรถคันนี้ผมบอกเลยว่าฮะว่ารถเป็นรถมือเดียวป้ายแดงไปดูกันฮะว่ารถคันนี้สวยไหมฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะครับ เดี๋ยวผมรีวิวให้ทุกคนได้ชมนะฮะ วันนี้ก็มาแบบชิลๆนิดนึงนะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมบอกเลยว่าอากาศมันร้อนมากนะฮะอากาศร้อนจริงๆฮะ40 กว่าองศาเลยนะครับ โอเคทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะฮะว่ารถคันนี้สวยไหมครับถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ก็นะครับ เล่มเอกสารที่โอนครบนะฮะทุกคนครับ เดี๋ยวไว้ตรงนี้เลยนะฮะ มากับคันนี้ฮะ MRS ของผมนะคันนี้ผมบอกเลยว่า สไตล์ เวลาขึ้นขับนะผมรู้สึกว่าโอเคนะคันนี้ก็ถือว่าขับดีนะคันนี้นะฮะเป็นรถที่ คันที่ผมใช้อยู่นะฮะทุกวันนี้ฮะ ช่วงนี้นะฮะผมบอกเลยว่ารถค่อนข้างจะหายากนะครับ หายากมากๆฮะรถราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ คือที่แพงนี่ผมบอกว่า คือเวลาเราตีรถนะฮะพ่อค้าทุกคนนะฮะเวลาตีรถยนต์มือสองหรือว่าลูกค้าเขาจะเอามาขายนะ คือเขารับราคาไม่ได้ครับ เพราะว่าพ่อค้าตีนะฮะตีเผื่อเก็บงานตีเผื่อไปต่อนะฮะแต่ลูกค้ารับไม่ได้เพราะว่าราคารถร่วงนะครับ ราคารถร่วงฮะว่ารถค่อนข้างจะ เยอะนะฮะรถยึดเยอะนะครับรถยึดเยอะแล้วก็ยอดของไฟแนนซ์นะฮะ จะราคาตกนะครับ ยอดไม่ได้เยอะทีนี้ก็คือพ่อค้าก็ซื้อราคาไม่ได้แพงครับ ถ้าใครที่กำลังหารถยนต์มือสองอยู่นะผมบอกเลยว่า ช่วงนี้คุ้มนะทุนน้อยๆนะฮะทุนน้อยๆหรือว่าพวก ที่ว่าทำงานก่อสร้างชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวนานะฮะที่จะเอาไปขนขี้วัวขี้ควายนะพูดง่ายๆนะขี้วัวขี้ควายเพราะว่า ผมบอกคันนี้โอเคเลยนะแล้วราคาไม่แพงนะผมขายหลักหมื่นเลยฮะเดี๋ยวไปดูสภาพทุกคนนะว่าสวยแค่ไหนครับหรือว่าสภาพไหนผมขายตามสภาพนะ เนี่ยตรงนี้ฮะ แต่ก่อนเป็นเต็นท์นะฮะแต่ก่อนเป็นเต็นท์ของผมเองนะฮะตอนนี้ผมก็จะให้เพื่อนมาทำอู่ด้วยนะครับก็ผมก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสเรื่องกับการที่เอารถไปจอดขายเท่าไหร่ฮะเพราะว่า ช่วงนี้ผมบอกเลยว่ามันเสี่ยงมากนะครับเสี่ยงมากกับ การลงทุนฮะก็ซื้อมาขายไปครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ถึงแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นอู่นะถึงแล้วนะฮะ น้ำแดง น้ำเขียว ฮาเล่ นี่คันนี้เลยครับ คันนี้ก็จอดขายนะครับคันนี้ฮะผมก็จอดขายนะฮะ MRS คันสีส้มคันนี้ฮะตอนนี้เดี๋ยวปรับราคาลงดีกว่าคันนี้ก็ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮะ790,000นะครับ 9,000 บาทฮะ คันนี้นะครับคันนี้รถเก่ารถคุณปู่นะฮะสะสมนะฮะคันนี้ก็ขายนะ ขายแล้วเพราะว่าอะไรว่าไม่มีเวลาดูแลฮะถ้าเกิดว่าใครที่อยากเอาไปดูแลต่อคันนี้ก็ขายอยู่ที่ 70,000นะฮะถ้าเกิดว่าใครอยากได้เท่าไหร่ก็ทักทายมานะครับ เดี๋ยวผมพามาดูคันนี้นะฮะ นี่ รถฟอร์ดคันนี้เลยครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ดูสภาพก่อน <laughs> เลี้ยงเอาไปให้พ่อไหม เอาไปให้พ่อ ไป ขนขี้วัวไหม ใช้งานได้ใช้งานได้เมื่อวานขับมา นี่มาดูคันนี้ก่อนมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ฮะ นี่ฟอร์ดคันนี้ปี 2000 เดี๋ยวนะผมดูให้ครับว่าปีอะไรครับเมื่อวานก็ซื้อมาอย่างเดียวครับ ปี41นะครับ2541ฮะมือเดียวป้ายแดงนะครับ มือเดียวป้ายแดงคันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมพาทุกคนฮะมาดูรอบๆนะครับ ถ้าเกิดพูดถึงฮะสีสันนะฮะไม่ต้องไปดูเลยนะครับ คือยังไงแล้วคือแบบขายตามสภาพครับไม่ต้องไปทำอะไรมันเลยนะครับเพราะว่ารถ ค่อนข้างจะสีค่อนข้างจะซีดหมดแล้วนะครับ ภาษีขาด1 ปีนะครับผมขายตามสภาพนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับ ยางฮะยางก็ถือว่าโอเคฮะยาง ยางดอกยังเยอะอยู่นะครับยางดอกเยอะเลยครับยางยังถือว่าโอเคฮะสีสันคือแบบว่า เอาไปใช้อย่างเดียวครับไม่ต้องเก็บนะถ้าเกิดว่าเก็บไม่คุ้มนะถ้าเกิดว่าผมเก็บสวยๆฮะกิ๊บๆนะผมบอกเลยว่าขายราคาพวกนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฮะเดี๋ยวผมขอรีวิวก่อนนะครับ นี่ฮะ สีสันก็คือแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูเบาะก่อน <laughs> สภาพเบาะนี่คือไปซื้อมานะครับเพิ่งไปซื้อมาฮะ เจ้าของเขาแทบจะไม่เก็บของเลยนะเนี่ยยังมีของเจ้าของเขาอยู่นะฮะ นี่ดูก่อนครับ นี่ของเต็มนะครับเห็นไหมครับ ยังไม่ได้เก็บเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวดู รอบๆก่อนดีกว่านะครับ คัสซีถือว่าโอเคนะฮะคัสซีถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับ แต่เขาจะเหมือนเขาจะพ่นน้ำมันนะฮะ กันสนิมนะ ยางก็ถือว่าโอเคนะครับสีสันก็เป็นอย่างนี้เลย มาดูข้างหลังก่อนครับข้างหลังนี้เอาแบบนี้ไปเลยนะครับ ผุนะฮะข้างหลังผุนะฮะฝาท้ายตัวนี้ผุนะฮะแต่ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ฝาท้ายใหม่นะฮะก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นะอันนี้ฮะ เปลี่ยนได้นะครับ ดูก่อนดูทะเบียนก่อน ทะเบียนยังผุเลยนะฮะ แถมสนิมให้ด้วยดูแม็กไลเนอร์ก่อนแม็กไลเนอร์ถือว่าโอเคนะฮะเห็นไหมครับ ยางอะไหล่ยังมีครบนะครับ นี่แถมคอกให้ด้วยนะครับ คอกเอาไปอย่างนี้เลยครับ อ่ะนี่ฮะดูก่อน มาดูคนนี้ก่อน นี่ เห็นไหมครับ ประตูได้เดิมนะเนี่ยประตูได้เดิมนะครับนี่ ยังมีผุๆตัวนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับตัวนี้กระจกมือหมุนนะ เดี๋ยวขอ มาดูห้องเครื่องก่อนดูห้องเครื่องก่อน ภาษี ขาด1 ปีฮะอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ปึ๊บ ห้องเครื่องครับห้องเครื่องดูก่อนนะครับ โหแต่รถค่อนข้างจะ ตัวนี้มันปี 99 นะ ฝากระโปรงมีการแกะเก็บสีไปแล้วนะครับ คานนะครับ อันนี้ก็ได้เดิมอยู่นะ ฮะซุ้มเดิมนะครับ ไอเนี้ยเพจยังอยู่ครบนะฮะเพจยังอยู่นะฮะแต่ว่า เครื่องก็จะมีน้ำมันเยิ้มๆหน่อยนะฮะเห็นไหมมองเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม มันจะมีน้ำมันเยิ้มๆหน่อยนะครับ
เนี่ยปั๊มคลัตช์ตัวนี้
อ๋อ
เห็นตัวนี้
ตัวนี้ก็ทุกคนครับเมื่อวานเข้าเกียร์มานะครับก็ เข้าไม่ได้ก็เลยให้ช่างดูให้ตรงนี้ใช่ปะ
ใช่
เป็นปั๊มคลัตช์เหรอ
ปั๊มคลัตช์
อ๋อทำไมนี่มันเสียล่ะ
เดี๋ยว
เป็นเพราะอะไรอ่ะ หรือมันหมดอายุ
มันหมดสภาพเลย
หมดสภาพ ก็ดูสภาพรถกันนี่ เขาบอก Ford Ranger เนี่ยอึดทน อึดทนจริงฮะใช้โห ใช้ว่าคุ้มนะฮะ คุ้มจริงนะฮะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนให้เพราะว่าอะไรป่ะเมื่อวานผมเข้าเกียร์ไม่ได้ครับผมขับมาผมเข้าเกียร์ไม่ได้ผมก็มันฝืดมากนะเข้าเกียร์ไม่ได้ผมก็กลัวเหมือนกันนะเพราะว่าขับมาคนเดียวด้วยนะครับ แต่ก็ให้ช่างมาเช็คให้ดูนะครับก็เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ อย่างน้อยนะฮะถ้าคนที่ขับไปทางไกลนะครับ ก็ถือว่าโอเคฮะขับได้เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมไม่เปลี่ยนนะฮะมันก็คงจะไปทางไกลไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ทุกคนได้ฟังเสียงเครื่องก่อนนะฮะว่าเครื่องโอเคไหมแต่ว่าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็นระบบเผาหัวนะครับ ยังเผาหัวอยู่นะครับต้องสตาร์ท ต้องเปิด กุญแจค้างก่อนนี้นะครับ
สงสัยดูดวงกับคุณหมอเทมมี่สัปดาห์ที่แล้วใช่ไหม
วิทยุเสียงดังนะ
ใครอยากจะฝากดวงฝาก
เดี๋ยวดับก่อนวิทยุเสียงดังนะ แต่เมื่อวานขับมาก็ขับดีนะแอร์เย็นช่วงล่างหมดเลยมันหนึบตึ๊บเลยฮะ ช่วงล่างดีมากนะครับ แน่ต้องเผาหัวนะฮะ ไปฟังเสียงก่อนนะฮะ ไปฟังเสียงก่อนว่าเสียง นิ่งไหมฮะ เสียงก็ถือว่าโอเคนะครับเสียงก็ถือว่าโอเคนะฮะ ความร้อน ปกตินะฮะที่ขับมาเมื่อวานนะเมื่อวานผมมา ไประยองมาฮะกลับมาจากระยองก็ประมาณ60กว่ากิโล70กว่ากิโลถือว่าปกตินะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก่อนเข้าพัทยานะฮะ มันเข้าเกียร์ไม่ได้แล้วรถดับนะฮะ รถดับนะครับเพราะว่า ผมก็เลยเอามาให้ช่างดูฮะเป็นที่ปั๊มนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนไปแล้ว เนี่ยฮะ ความร้อนดูความร้อนก่อน น้ำไม่มีดันนะฮะเห็นไหมครับน้ำไม่มีดันนะเห็นไหมครับ สายพานยังเดินเรียบอยู่นะครับ ส่วนมากฮะรถหลายๆรุ่นนะฮะรุ่นนี้ส่วนมากส่วนนี้จะชอบหักนะ หม้อน้ำนะครับ จะเก็บน้ำมาอยู่นะฮะแต่ว่าอันนี้คือปกตินะ มา เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ว่าเท่าไหร่นะครับ นี่มันมีค่าซ่อมเลยนะแต่ว่าผมให้ทุกคนนะครับ เดี๋ยวลองดูเกียร์ก่อนนิดนึงครับ ว่าเกียร์เข้าได้ไหม เดี๋ยวลองเกียร์แป๊บนึงนะครับเพราะว่าเมื่อวานเข้าเกียร์ไม่ได้นะครับ เข้าได้ปกตินะ โอเคเมื่อวานโห ตกใจนะครับเมื่อวาน ปกตินะโอเค ระบบแอร์ก็ถือว่าเย็นนะฮะ เย็นนะเมื่อวานก็เย็นแต่ว่าไม่ฉ่ำเท่าไหร่แต่คือโอเคฮะไม่ร้อนนะครับ ไมล์คันนี้วิ่งอยู่ที่ ไม่แน่ใจว่าไมล์แท้ป่ะนะฮะหรือว่าไมล์เสียนะครับไม่แน่ใจนะครับ ไมล์อยู่ที่ 211,092นะฮะ อันนี้ซื้อมาจากเจ้าของนะฮะเพราะว่า ดูจากสภาพนะฮะคือรถมันใช้เยอะจริงๆนะครับรถมันใช้เยอะจริงๆนะฮะ ดูจากคอนโซลตรงนี้ฮะถือว่าไม่ช้ำนะพวงมาลัยถือว่าไม่ช้ำนะแต่รถมันใช้เยอะจริงๆฮะใช้อยู่ที่ระยองนะ ระยองเจ้าของเขารู้สึกว่าจะเป็น อู่เรือฮะเป็นเหมือนประมงนะฮะ เนี่ยเจ้าของเขาเป็นเหมือนประมงนะ ก้มดูข้างล่างได้ปะ เห็นไหม เห็นไหม ช่วง คาซีเห็นไหม คาซีถือว่าโอเคนะฮะคาซีไม่มีผุนะแต่มันจะมีพวกข้างหลังนะครับที่มันผุนะ มาเดี๋ยวสรุปราคาให้ดีกว่าครับ คันนี้นะครับคันนี้นะฮะ ผมซ่อมอันนี้มาแล้วนะครับซ่อมอันนี้มาแล้วนะครับนี่ผมเปลี่ยนให้นะครับอะไหล่ตัวนี้ฮะผมเปลี่ยนให้แถมให้นะครับปกติผมว่าจะเอามานะคือเอามาผมจะขายตามสภาพนะฮะคือแบบว่า แบ่งๆกันไปนะครับแต่วันนี้ ก็ได้ service ให้นะครับตัวนี้นะฮะเพราะว่ามันก็ต้องซ่อมนะฮะเพราะถ้าเกิดไม่ซ่อมมันขับไปไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮะรถ Ford คันนี้นะฮะปี 99 นะครับ Ford Ranger คันนี้นะฮะตอนเดียวนะฮะก็มีผมว่า ประโยชน์ค่อนข้างจะเยอะนะคันนี้นะฮะรถเอาไปทำเงินเอาไปทำกินนะฮะคันนี้ผมขายอยู่ที่ 59,000 บาทถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮะเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะโทรมาก่อนได้ก่อนครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ทันก็กดติดตามไว้ฮะเดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับสวัสดีครับ